สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาย้อนยุค มาดูรถขุดรุ่นไม่ใช่รถขุดพี่น้อง <laughs> รถจี๊ป เรือรถทหาร ยู เอส เอ็ม นะครับอดีตเคยแรงอดีตเคยหล่ออดีตเคยดัง ในยุทธภพนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับอ๋อนี่เขาเรียกจี๊ปกบนะ จี๊ปกบก็ตาตาจะเหมือนตากบพี่น้องนี่ครับ เหมือนตากบเลย นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนัก สิงห์ทะเลทรายหรือว่าสิงห์ภูเขานะครับ ที่ชอบ เดินป่าหรือว่าบุกป่า หรือว่าเที่ยวในภูเขาก็ เรามีรถให้พี่น้องได้เลือกนะครับคลาสสิกแล้วก็ หาดูยากแล้วก็หายากนะครับเป็นรถที่ส่วนใหญ่ก็ เป็นรถทหารสมัยก่อนนะนะครับนี่ครับ จี๊ปตากบหรือว่าจี๊ปกบ ยินดีครับนะยังโสดพี่น้องยังโสด คุณทวดเลยนะ มีระบบ ขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์เครื่องอะไรใช้ได้มีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับพร้อมใช้ เพียงแต่ไม่ได้ล้าง ท่านใดที่ชื่นชอบสนใจก็สอบถามได้ครับนะ ที่ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า สี่ เก้า ห้า หก สาม นี่ครับ อาจจะไม่ได้ล้างแต่ว่ารถเดิมๆนะครับ ส่วนใหญ่แต่ว่าเบาะนั้นอาจจะหุ้มใหม่ มีระบบวินระบบโฟวินเครื่อง ชื่นชอบก็สอบถามราคาได้หรือว่าสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองหรือว่า เฮียอานะครับศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า สี่ เก้า ห้า หก สาม นะครับหรือว่าเจแจ็ค เจแจ็คก็ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หกนะครับอ่ะ มีเป็น หลายสิบคันพี่น้องจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับส่วนราคานั้นสอบถามได้ตามเบอร์ที่ให้ไปนะครับผมก็แค่รีวิวให้พี่น้องได้ชม ว่าหาดูยากครับแล้วก็คลาสสิก แล้วก็ยังใช้งานได้อ่ะนี่ครับคันที่สามนะ จะเห็นได้ว่ามีทะเบียนครับรถอยู่บุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์ นี่ครับ รอน้องรอ พร้อมวิ่งพร้อมใช้งานเลย นะครับท่านใดที่ชื่นชอบหรือว่าเป็นนักสะสม มาคุยกันเอาครับนะ มาคุยกันได้ เยอะมากครับค่อนข้างจะเยอะ จี๊ปตากบ สวยๆหล่อๆทั้งนั้น ผมจะไปเร็วหน่อยน้องเพราะว่ารถเยอะนะครับรถเยอะอ่ะนี่ แล้วก็มีโฟล์คครับนะ โฟล์คสวาเคน ถือว่า <laughs> ดูเอาครับถือว่าคลาสสิกนี่ครับสองคัน ไม่แน่ใจว่า โอ้ ภาษีหกห้าพี่น้องภาษีมีครบนะครับท่านใดที่ชื่นชอบในรถคลาสสิกก็ สอบถามได้ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า สี่ เก้า ห้า หก สามนะครับ รถอยู่บุรีรัมย์พี่น้อง รอรอมาก เนี่ย นี่ก็ใครที่ชื่นชอบในรถจี๊ปกบหรือว่าตากบ ใน โอ้ อย่าว่าพี่น้องยุคเก้าสิบยุค เจ็ดสิบยุคหกยุคหกสิบมีหมดครับอ่ะ หรือว่าจะสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้โอ้นี่ตัวนี้มิซูครับนะสัญลักษณ์มิซูเนี่ยตากบคันนี้ โอ้เหล็กแข็งโป๊กพี่น้อง ผมเห็นนี่ถือว่าคลาสสิกสุดๆ เอาไปขึ้นเขานี่ เดี๋ยวนี้เขาชอบเที่ยวกันนะเที่ยวเที่ยวป่าสบายเลยครับนะ เอาพาไปดูอีกหลายคันครับ นี่ Land Rover ครับนะ Land Rover เป็นรถบ้านได้เลย สุดๆพี่น้องคลาสสิก <laughs> เห็นแล้วก็ เห็นแล้วชอบละคันนี้ ปิ้งเลยครับ แม่ ข้างในนี่กว้างขวาง แล้วก็ ทำเป็นรถบ้านได้เลยครับ เที่ยว ใส่ของได้เยอะพี่น้อง Land Rover นี่มีวินหน้าด้วยครับวินได้ด้วย ครับขับเคลื่อนสี่ล้อ สนใจก็ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า สี่ เก้า ห้า หก สามนะครับ เดิมๆพี่น้อง เดิมๆ โอ้ไม่มีเวลาที่จะเจาะข้างในให้นะครับอ่ะ เดี๋ยวไปมีอีกหลายคันครับ มีให้เลือกเยอะครับอยู่บุรีรัมย์นะพี่น้องอยู่บุรีรัมย์สวยมากครับสำหรับ Land Rover เดี๋ยวว่างๆผมจะเจาะเข้าไปว่าเขาเกิดปีไหนยังไงประวัติเขานะครับเพื่อให้พี่น้องได้ชมกัน โอ้ตัวนี้จี๊ปกบ กบเหมือนกันพี่น้อง แต่ว่าสีก็ออกสีแบบ โอ้หล่อมากครับคันนี้คลาสสิกสุดๆดูยางครับยาง ตัวนี้ก็มีผ้าใบนะครับสามารถเปิดประทุนได้ ดูแต่ เสาอากาศครับนะ รถสวยมากครับเขียนว่า ยู เอส เอ็ม ตัวนี้ก็ท่านใดที่ชื่นชอบ แต่บอกไว้ให้นะครับคันนี้เท่าที่รู้นี่น่าจะอยู่ ที่ประมาณหกสิบกว่านะครับ นะ เดี๋ยวดูภายในเขาหน่อย เอไม่ต้องพูดถึงพี่น้องนี่ครับ ดูเกียร์เขา เดี๋ยว เก็บได้ครับนะเก็บระบบได้หมด ดูท่อ นี่ครับข้างหลัง สวยครับ นี่ ตัวนี้น่าจะ ใส่น้ำมันสำรองครับและท่อ แล้วก็ยางอะไหล่ นะ หล่อมากครับคันนี้สุดๆเลย เดี๋ยววันหลังจะเจาะให้ดูเจาะเครื่องให้ดูเปิดให้ดูนะครับชื่นชอบก็ สอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง หรือว่าสอบถามเจ้าของเฮียอาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า สี่ เก้า ห้า หก สาม นะครับอ่ะ จัดให้ ท่านใดที่ชื่นชอบคลาสสิกแล้วก็รถจี๊ปกบหรือว่ารถทหารสมัยก่อนนะครับ ยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่สองไม่แน่ใจน้องแต่ว่าหล่อมาก เหล็กแข็งโป๊กนะครับอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกหลายคันครับ นะ ชื่นชอบคันไหนก็ รถอยู่บุรีรัมย์ต้องจัดให้นะครับเล่มทะเบียนพร้อม เปรี้ยครับหล่อทุกคันคลาสสิกทุกคัน นี่ก็จี๊ปกบเหมือนกันนะพี่น้องโอ้แปดสอง เอ บี ยู เอส เอ็ม รหัสของเขา สองศูนย์เก้าห้า เก้าสี่แปดนะครับโอ้ ตัวนี้ติดแอร์ได้เลยพี่น้องกระจกพร้อมเลย พร้อมออกครับ พร้อมออกเที่ยวนะ ออกเที่ยวป่า เขาได้หมดเลย นะครับรถอยู่บุรีรัมย์ อ่ะไปดูคันเหลืองต่อไปนะครับ โอ้ตัวนี้นี่หล่อมากครับสีเหลืองจี๊ปกบ ก็จะมีกระจกสิงทะเลทราย อ่ะ นี่ครับชื่นชอบก็ จัดไป อ่ะ ดูภายในสักหน่อย <laughs> นี่ครับโอ้ รอน้องรอ คลาสสิก ถือว่าหาดูยากแล้วก็ คิดว่าจะไม่มีจำหน่ายครับแต่ว่ายังมียังมีอยู่นะครับยังมีปล่อยอยู่ ถ้าท่านใดชื่นชอบก็ เอาไป วิ่งบนเขา หรือว่าที่อาศัยอยู่ตามเขาใหญ่ครับนะ เขาใหญ่ก็ วิ่งได้นี่ครับ นี่ คันนี้เล็กหน่อยเตี้ยครับแต่ว่า ก็หล่อครับนะดูตาเขา โอ้ มาจากปราจีนพี่น้องดูครับ ดูทาง ช่วงล่างเขานะ สุดจัดครับ เฮ้ย นี่ครับ สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวมาดูข้างหลัง นี่ครับเออ หล่อมากพี่น้องนี่ครับ ครับเคลื่อนมีแต่ โฟวินทั้งนั้นครับนะ ราคาก็คุยกันได้ เนี่ย คันเหลืองนี่ดูข้างหลังครับ ล้อ ถังน้ำมัน มีหมด โอ้ สุดสุดสุด รอดีครับ ทุกคันเลย แต่คันนี้นี่ยอมรับว่าเหมือนรถหมอพี่น้องหมอทหาร อ่าคลาสสิกแล้วก็มีกระจกแอร์อยู่พร้อมเลยครับ สนใจ อ่าศูนย์เก้าสอง เก้าสี่ห้า เก้าห้าหกสามนะครับอ่ะโอเค ยังมีอีกสามคันนะน้องมีรถขุดแล้วก็มีรถเทรลเลอร์ ที่ปล่อย ให้ พี่น้องได้ชื่นชอบแล้วก็หาดูยากคลาสสิกเดี๋ยวพาไปดูอีกสามคัน อ่ะ รถขุดนะครับรถขุดก็ นี่ครับ รถขุดไซส์เล็กได้พี่น้องท่านใดที่ทำสวนทุเรียนหรือว่าทำการเกษตรอยู่ในสวน อ่าเล็กๆนะครับเอาไปใช้ได้ นะครับ ตัวนี้นี่โอ้ เป็น เป็นล้อยางครับเป็นเป็น แท็กนี่แท็กยางน้องก็เรียกแท็กยางนะ พี ซี สี่สิบก็โคมาสุครับ มีใบมีดดันพร้อมเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ สี่ พี ซี สี่สิบ อ่าน่าจะอยู่ประมาณสี่สิบห้านะครับสี่แสนห้า ระบบได้หมดนะครับ แกก็จะปล่อยเหมือนกัน ชื่นชอบก็สี่แสนห้าลองมาคุยกันเอาอ่ะ มาดูเทรลเลอร์ครับนะ เอเทรลเลอร์ที่ท่านบอกว่า นะ เทรลเลอร์ขึ้นรถเกียวได้เลยน้องคูโบต้านะครับเอาไปใช้ได้ นะเอเครื่องเท่าไหร่เนี่ย เทรลเลอร์เล็กๆ ขึ้นรถอ๋อขึ้น พี ซี สี่สิบเนี่ยครับนะ ได้เลย พี ซี สี่สิบนี่ขึ้นได้เลย สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบใช้ได้ครับอ่ะ ชื่นชอบนะครับชื่นชอบก็ศูนย์เก้าสอง เก้าห้าสี่ เก้าห้าหกสามนะครับเฮียอาจัดให้นะครับ หรือว่าเจแจ็คนะครับศูนย์เก้าสอง ห้าห้าเก้าศูนย์ สี่ห้าหกรถอยู่บุรีรัมย์นะครับ หรือว่าสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ศูนย์เก้าแปด สองเจ็ดสอง สามเจ็ดห้าสองเออ จิ๊บอะไรนี่ ตากบใหญ่พี่น้อง สุดอิลีครับนี่ ดูนะครับโฟวิน ภาษีไม่ขาดนะครับ รอมากครับ รอและโหดมาก นี่ก็ปล่อยนะพี่น้องปล่อยเหมือนกันขายนะขาย อยากได้ก็จัดไป เออ สุดๆครับ สนใจเข้าดูได้ครับที่ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์วันนี้รถสงครามโลกครับเอาให้พี่น้องได้ชมกัน ชื่นชอบในจิ๊บจากบ จัดให้มีเยอะมากครับ อ่ะ หรือว่าเข้าไปดูเพจนะครับ อ่ามีให้เลือกเยอะ อยู่ที่บุรีรัมย์สนใจก็ลองมาแล้วก็สั่งจองแล้วเราทำให้ครับนะ สามารถอ่า modify ให้ตาม ตามใจ อ่า ลูกค้าเลยอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ